เรื่องราวดีๆนะคะ เพราะว่าล่าสุดสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือว่ามอ ค่ะ เขาได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เรื่องความร่วมมือด้านการมาตรฐานเพื่อยกระดับความร่วมมือด้านการกำหนดมาตรฐาน แล้วก็การตรวจสอบรับรองในอุตสาหกรรมยางนะคะ ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล รองรับการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของประเทศ รวมทั้งผลักดันให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นศูนย์กลางในการทดสอบผลิตภัณฑ์ยางในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ จะมีรายละเอียดน่าสนใจอย่างไรติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
ครับ
นายวันชัยพนมชัยเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สมอ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มอ ได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เรื่องความร่วมมือด้านการมาตรฐานเพื่อยกระดับความร่วมมือด้านการกำหนดมาตรฐานและการตรวจสอบรับรองในอุตสาหกรรมยางให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของประเทศรวมทั้งผลักดันให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นศูนย์กลางการทดสอบผลิตภัณฑ์ยางในพื้นที่ภาคใต้เนื่องจากเป็นหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญในการกำหนดมาตรฐานและการตรวจสอบรับรองในอุตสาหกรรมยางและได้ขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรกำหนดมาตรฐาน เอส ดี โอ ประเภทขั้นต้นในสาขามาตรฐานที่ ยี่สิบเก้า ยางและผลิตภัณฑ์ยางตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้มีกรอบความร่วมมือครอบคลุม สี่ กิจกรรมได้แก่การกำหนดมาตรฐาน การตรวจสอบและรับรอง การมาตรฐานระหว่างประเทศ และการส่งเสริมเผยแพร่และพัฒนาระบบการมาตรฐาน
มหาลัยสงขลานครินทร์หรือมอนะครับ
ครับ
ได้ให้เกียรติสมมาร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจที่เราจะร่วมมือกันเกี่ยวกับเรื่องการมาตรฐาน ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ยางหรือ น้ำยางหรืออะไรเกี่ยวกับยางอ่ะเขาช่วยทำเรื่องมาตรฐานทำเรื่องแลบทดสอบยาง แล้วมีงานวิจัยเยอะแยะ ซึ่งผมก็ได้ขอความกรุณาท่านอธิการบอกว่างานวิจัยดีๆเนี่ยเพื่อเราจะอัปเกรดพื้นถิ่นเราหรือท้องที่เราให้มัน มันสูงขึ้นหรือดีขึ้นเนี่ยหน้าที่จะเอางานวิจัยเนี่ยแล้วมาโคกันทำเป็นมาตรฐานออกมาได้ไหม แล้วก็ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับรู้เกี่ยวกับมาตรฐานแล้วก็ทำกัน มันก็จะเป็นการยกระดับไปเรื่อยๆ วันนี้ก็อย่างที่เรียนว่าต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีนะครับ ที่เห็นความสำคัญมาตรฐาน แล้วก็ให้ความร่วมมือกับสมในการที่จะเอามาตรฐาน ไปใช้ไปเผยแพร่ไปช่วยเราในสารพัดเรื่องเกี่ยวกับการมาตรฐานในพื้นที่
การตรวจสอบมาตรฐานต่างๆนะครับโดยที่ทาง สมอเป็นหลักอยู่เนี่ยนะครับก็ได้มอบหมายบางเรื่องนะครับที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มี ความชำนาญเรื่องทำวิจัยมามากอย่างเช่นเรื่องผลิตภัณฑ์จากยางพาราซึ่งมาใช้ ประโยชน์นะครับจากผลงานวิจัยและนวัตกรรมเรามีอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ นะครับแล้วก็สำนักเครื่องมือวิทยาศาสตร์และการทดสอบของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะที่ทำหน้าที่ในการออกมาตรฐาน ตามแนวที่ ทางสมอได้กำหนดไว้นะครับเพื่อที่จะให้บริการกับพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการนะครับในพื้นที่ภาคใต้ ได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ได้มาตรฐานตรงตามข้อกำหนดของสมอซึ่งต้องใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ในการที่จะกำหนดตรวจสอบเพื่อให้ผ่านมาตรฐานที่กำหนดสามารถนำไปจำหน่ายให้ผู้บริโภคได้นำไปใช้ได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพดังนั้นการที่เราได้ทำงานร่วมกันกับทาง สมอนั้นก็เป็นการเสริมจุดแข็งกันทั้งสองฝ่ายนะครับทำให้เราทำงานได้อย่างมีทิศทางแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ